สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คือวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกม Goat Simulator Payday นะครับ part ที่สี่ของคลิปนะครับ คือจะผมจะไม่ได้เล่นภาคนี้นะ ไม่ใช่แล้วครับ คือมัน มันอธิบายค่อนข้างยากครับ เริ่มภาคที่สี่ ภาคที่สี่กับเกมนี้แล้วกันนะครับ Goat Simulator Payday เดี๋ยวเรามาเป็นภาคที่สี่นะครับผม ก็นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอน ผมก็จะมาสอนหาแพะทุกตัวนั่นแหละครับ โอเคนะครับ เราไม่พูดมากทำเพลงนะครับ เราก็จะมาเริ่ม เอามาเริ่มหากันเลยนะครับ ตัวแรกเนี่ย ซึ่งวิธีแพะในเกมนี้นะครับ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ โอเคนะครับ ซึ่งให้เราเนี่ยแนะนำนะครับ ให้เราเนี่ยเปลี่ยนเป็นไอ้นกตัวนี้นะ มันจะบินได้ครับ ให้เราเนี่ย ให้ทุกคนเนี่ยบินตามผมมาเลยนะ นะครับ นี่มันจะเป็นโรงหนังตรงนี้นะครับ ให้เราเนี่ย ปีนนะครับ ปีนขึ้นมาบนตรงเครื่องฉายหนังเนี่ยฮะ ตรงนี้นะครับ ให้เราเนี่ยเดินชนครับ เราก็จะได้แพะที่เอ่อ slap stick goat มานะครับ อันนี้จะเป็นแพะตัวแรกของเรานะครับ แพะตัวที่สองเนี่ยให้ทุกคนตามมาเลยนะครับ นะครับ ให้เราเนี่ยเอาตำรวจนะครับ มา ให้เราเนี่ยลากตำรวจมานะครับ ให้ ให้ตำรวจเนี่ยครับ ให้มันติดอยู่อย่างนี้นะฮะ เราต้องมีอีกคนนึงนะครับ อีกคนนึงเนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะฮะ โอเคนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราเนี่ย เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรไปหาแก๊สนะฮะ น่าจะเป็นแก๊สแหละมั้ง ก็เราได้แก๊สแล้วนะครับ อย่าให้มันระเบิดนะครับ มันระเบิดได้นะ โอเคนะครับ ให้เราเนี่ยเอาแก๊สไปที่บอลลูนนะครับผม โอเคนะครับ เราก็จะได้อ่าบอลลูนโกดมานะครับ ก็จะเป็นแพะที่เอ่อใช้พลังบอลลูนแหละมั้งฮะ นี่ก็จะเป็นตัวที่สองของเรานะครับ ตัวที่สามเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ พอเราได้บอลลูนโก้มาใช่ไหมครับ ให้เรามาตรงนี้ครับ มันจะเป็นเครื่องอะไรสัก เราเดินเข้ามานะครับ แล้วก็จะเจอกระตู้เซฟนะครับ ให้เราเนี่ยใช้เลื่อยนี้นะครับ เลื่อยไป อ่ะแล้วประตูก็จะเปิดออกนะฮะ ให้เราเนี่ยวิ่งเข้าไปข้างใน แล้วก็จะเจอกับอะไรสักอย่างนะครับ ให้เราพังรั้ว แล้วเราก็จะได้บาบาชูก้าอะบาบาชูก้าโกดมานะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า เพราะว่ามันเคลื่อนเร็วมาก ซึ่งไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้นะ มันจะแยกส่วนแล้วก็ตัวเล็กลงมั้งนะ แยกล่าง ตัวที่เอ่อน่าจะตัวที่สี่นะครับ ใช่ไหม ใช่ครับ ตัวที่สี่เนี่ย จะอยู่ตรงนี้นะครับ จะอยู่ที่ร้าน Ragdoll Trade Center นะครับ อ่ะ พอลากเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้ Ragdoll Goat มานะครับ ความสามารถมันก็คือยิงเข็มฉีดยา แค่นั้นเลยครับ ตัวต่อไปนะครับ ก็จะตัวที่ห้านะครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆกันเลย คือแถวนี้นะครับ แพะเยอะมากนะ คือพูดจริงๆครับ นี่ครับจะเจอตรงนี้นะ ให้เราวิ่งชน แล้วก็ ก็ชนอีก เราก็จะได้แพะที่มีสว่านด้านหลังมานะฮะ ก็คืออันนี้เนี่ยจะเป็นตัวช่วยในการหาแพะต่างๆเลยนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ย ตรงนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยตามผมมาเลยนะ ก็แนะนำนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนเป็นนกกระจอกเทศนะฮะ หรือว่าหรือมันห่านวะ ไม่รู้นะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็นตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยบินตามผมมาเลยนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยออกมาจากนอกร้านนะฮะ และให้เรามาตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ตรงนี้ เราต้องมาตรงนี้ก่อนนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วครับ เราก็จะได้แพะที่มีผมมานะ แต่มันไม่ได้บอกชื่อนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ก็จะอยู่ตรงคฤหาสน์นะฮะ แนะนำให้ เอ่อ เปลี่ยนเป็นตัวนี้อีกเช่นเคยนะฮะ โอเคนะครับ พอมาถึงใช่ไหมฮะ ให้เราเนี่ยจอดนะ แล้วก็ให้เรานะครับ วิ่งเข้าไปในนี้นะฮะ ให้มาทางนี้นะ โอเคนะครับ แล้วก็ให้เราวิ่งขึ้นไปด้านบน แล้วก็แตะเลเซอร์ครับ แล้วก็อย่าเพิ่งเข้าไปนะครับ คือมันเหมือนมันจะกาดกวาดลานวัดนะ แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่ง พอรอจนไอ้เครื่องกวาดลานวัดนั้นเสร็จนะครับ นี่เราจะเจอตู้เซฟอีกแล้วนะครับ นี่นะครับ ให้ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนเป็นโลมานะ แล้วก็คือความสามารถมันเนี่ยมันจะไต่กำแพงได้นะครับ กดเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ไม่ให้แบบ ไม่ให้ตัวละครมันเปลี่ยนที่นะ แล้วก็กด power เสร็จปุ๊บให้เรา พอเราเข้าไปเสร็จใช่ไหมครับให้เราเนี่ย พอตัวเพนกวินเข้าไปเสร็จใช่ไหมครับให้เราเนี่ยกดตรงนี้ครับกด ragdoll เนี่ยแล้วเราก็จะได้แพะอะไร ก็เดี๋ยวเราออกจากตรงนี้ก่อนนะ โอเคนะครับ คือเราจะได้แพะตัวนี้มา อยู่ไหนวะ นี่นี่ Sugar Cloud Goat นะฮะ โอเคนะครับไปดูตัวต่อไปกันเลยนะฮะ ก็แนะนำให้เปลี่ยนเป็น วาเลนติโนเออเรียกภาษาอังกฤษก็ได้วะ ก็ตรงนี้นะครับมันจะเป็นแบบ Super Security คืออะไรเนี่ย มันคือสถานีตำรวจนั่นแหละครับ ให้เราเนี่ยเข้าไปนะครับมันอาจจะเข้ายากนิดนึงนะ กว่าจะเข้าได้ พอเราเข้ามาเสร็จใช่ไหมครับให้เราเนี่ยวิ่งเข้าไปนะครับมาทางด้านซ้ายนะ เราก็จะเจอตู้เซฟอีกแล้วนะฮะ ก็ เช่น เหมือนเดิมนะครับให้เราเปลี่ยนเป็น ปาโลมานะฮะ อะไรอยู่ คือเราไม่ต้องใช้ครับเรา คือมันจะบั๊กเข้ามาครับพอเราเข้ามาเสร็จใช่ไหมครับเราจะเจอเครื่องนี้ ให้เราเดินชนเลยครับ เราก็จะได้ Firework Goat มานะฮะ ก็คือตามชื่อเลยครับแพะพุ โอเคนะครับ ตัวต่อไป เดี๋ยวให้เราเนี่ย เปลี่ยนมาก่อนนะ หนึ่งนะครับมันจะเป็นแบบ คือตัวเอ้า ตัวที่แบบใช้หาแพะได้ดีมากนะฮะ ต่อไปนะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยใช้วาเลนติโนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยบินตามผมมาเลย เราก็เดินเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นฉาก cutscene นะครับ มันจะตัดไปหาไดนาไมต์นะฮะ ให้เราเนี่ยไปเอา ไดนาไมต์หรือว่าระเบิดนั่นแหละครับ ให้เราเนี่ยเอามาใส่ในเค้กนะ ปึ๊บ นี่เค้กก้อนนี้เลยนะครับ อ่าใส่ไป หลังจากนั้นเนี่ยให้เราวิ่งออกมาครับ เราจะเจอชนวนที่กดชนวนตรงนี้นะครับ แล้วก็กระโดดกดลงไป แล้วมันก็จะระเบิดนะครับ คุณก็จะตัวขาวแล้วเราก็จะได้ แพะที่แบกระเบิดมานะครับผม ตัวต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นเอ่อน่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับ คือผมลืมนับไปเลยว่ามาตัวที่เท่าไหร่แล้วนะ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวไปตัดเอาทีหลังนะฮะ ตัวนี้เนี่ยครับ มันจะต้อง เอ่อ ให้เราเปลี่ยนเป็นห่านนะฮะ วาเลนติโน แนะนำนะฮะ ให้เราเปลี่ยนเป็น นกก่อนนะครับ คือเราจะต้องหาแมวตามแมปนะครับ ประมาณ สามตัวนะครับ อ่า นี่ตัวแรกนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ย บิน ตามผมมาเลยนะครับ หาจุดตรงนี้นะฮะ คือจุดที่เราเลียแมวเมื่อกี้เนี่ย เอา คือมันอยู่ข้างหลังผมพอดีไง ให้เราเนี่ยเอาแมวนะครับ มาวาง มาวางตรงนี้นะครับ คือ มาวางสามตัวนะครับ มาวางให้ครบสามตัว โอเค แล้วก็ให้เราเนี่ยเอามาวางที่เดิมนะครับ จากนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นคัตซีนนะครับ แมวมันจะทำอะไรกันก็ไม่รู้นะฮะ เป็นรูปสามเหลี่ยม หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมี พีระมิดนะครับผุดขึ้นมานะ ก็มันจะอยู่ใกล้ๆจุดเกิดของแพะเลยนะฮะ หรือว่าจุดเกิดตอนแรกนั่นแหละฮะ ให้เราบินมาจากจุดที่วางแมวนะครับ ให้เรานะครับวิ่งเข้าไปในพีระมิด โอเคนะครับ แล้วก็ให้เราวิ่งขึ้นแท่นไปนะครับ เราก็จะได้แพะฟารูมานะครับ ก็ เท่านี้นะครับ น่าจะเป็นการเสร็จสิ้นภารกิจนะฮะ ก็ส่วนตัวที่เหลือเนี่ยฮะ มันจะ มันจะได้จากการ เอ่อ เก็บแพะทองคำนะครับ ก็ ผมจะไม่รวมพวกนี้นะครับ ผมจะรวมแค่แบบหาในแมปนะ จะไม่รวมพวกที่ได้จากแพะทองคำนะครับ ก็คือจะมีอยู่สี่ตัว แพะทองคำนะครับ จะหาได้ตามแมปนะ ผมอาจจะไม่ได้มาสอนในคลิปนี้นะครับ ผมอาจจะมาสอนในคลิปหน้านะครับ ผมอาจจะมาสอนในคลิปหน้านะครับ สำหรับใครที่ชอบก็ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ย ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก็โชว์แพะขี่รถก่อน